ซื่อ รับบทนาง
ไม่ขนาดดิฉัน
ดีนะ อันนี้ไม่ใช่แค่อมมะนาวนะแม่อมส้มโอได้เลย
ทุกคนคะวันนี้โฟนรู้สึกว่า โฟนหมดแรง โฟนห่อเหี่ยว ก็เลยหาอะไรที่แบบ เติมพลังนิดหน่อย มันมีร้านอาหารในจังหวัดบุรีรัมย์ที่เปิดใหม่ แต่ก็ไม่เชิงเปิดใหม่หรอก เพียงแต่ว่า เขามาทำร้านใหม่เพิ่มอีกสาขาหนึ่ง ซึ่งเป็นอีกสไตล์หนึ่ง นะคะ เป็นร้านอะไรเดี๋ยวไปดูกันนะจ๊ะ ไป แสงจันทร์กระจ่าง ถ่ายไปแล้วก็ร้องแสงจันทร์กระจ่าง ฉันจะกลายร่าง อาเรียนากันเลตู้นะคะ สวัสดีกับทรงผมใหม่นะ <laughs> แปลงร่างเป็นเจนเจนด้วย เป็นแม่เจนเจน นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าร้านบ้านปิ้งย่างแล้วนะคะ ข้างหลังอาจจะว้าวๆโหวๆเนาะ คนก็ค่อนข้างเยอะนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงค่ะ
ดูดิ หงุดหงิดงุนง่าน คนมันรอกินนะนะ อะไรล่ะ อยู่ไม่เป็นสุขเลยค่ะ นี่คืออะไรคะ
กิมจิ
กิมจิอาชิม เลิศไหมแม่เล่า
ทำเองได้ขนาดเนี้ย หนูว่าดี เนี่ยจะให้เหมือนกับว่า feel ของเกาหลีว่าจะเป็นหมูหมักมิโซะเอ้ยหมูหมัก
อืม
โคชูจังมิโซะผักซอสซีอิ๊วต่างๆ
อ่าฮะ อ่า
แล้วก็จะมีผักแหนม ผักแหนมเขาจะคำว่าผักแหนม มีผักเคียงนะคะ
อ่าฮะ
อันนี้หนึ่ง แล้วก็จะมี พวกเห็ดถั่วงอกผัดน้ำมันงา
เออเห็ดเออ เลิศนะแม่หอมไหม
ใครที่ชอบน้ำมันงาเด้อ ตรงนี้ได้
เอออ้วนหนึ่ง
วันหนึ่ง
อ้วนหนึ่งแหละเออ
อย่าว่าหน้าม้าหนู นี่นะคะ ยั่วๆนะคะ หมูสีแดงนี้นะคะ เป็นหมูโคชูจังนะคะ หลายๆอย่างก็จะอยู่ที่เคาน์เตอร์ ไม่ว่าจะเป็นหมูโคชูจัง หมูหมักน้ำมันงานะคะ ปลาหมึกนี้ใช้เป็นปลาหมึกสีขาว มีหอยแมงภู่ มีพริก
มีพริกสันคอนะสันคอนุ่มๆเลยนะคะ
สันคอ คุณสันคอ ต้องตาย เนี่ย ที่พูดถึงต้องตายคือดิฉันตายเพราะไขมันอุดตันนะคะ
ยอมพลีชีพ
ยอมพลีชีพ ผักสดเอ่ย นะ ผักสดไม่ยอม และกิมจิ กิมจินี้มาแย่งซีนสุดฤทธิ์คือ รสชาติจะเปรี้ยวนำ แต่ถามว่าถ้ากินกับหมูย่างที่มีมันแบบนี้ คือตัดกันได้ดีค่ะ เพชรตัดเพชร แล้วราคาณวันนี้นะ วันนี้ถึงสิ้นเดือนนี้เนาะ ถึงแค่ 30 พฤศจิ
ใช่ค่ะถึงวันที่ 30ใช่
ราคาไม่ถึง200ค่ะ
ใช่รวมน้ำแล้วนะ
รวมน้ำแล้วไม่ถึง 200 กินจนตาแตก
ใช่
กินจนจุก
ใช่
แต่ว่าที่ชอบมากๆเลยคืออันนี้เด้อ เห็ดกับถั่วงอกผัดน้ำมันงา ดีดีมากๆเลยคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวขอตัวทานก่อน เพราะว่าตอนนี้มาค่อนข้างที่จะดึก แล้วก็ เขาจะปิดแล้วคือมือเราใหญ่นะ หมูก็ใช่ย่อย
แล้วมันสั่นคอด้วยเออ
คำเดียวได้ไหม ได้ไหม
ใจเย็นนะคะคีปลุกก่อน
ไม่ได้ อยากให้เขารู้ว่าเราปากกว้าง
ไม่ได้
ใจทุกคนต้องกินผัก การกินผักเป็นการที่รับวิตามิน อันนี้มีวิตามินซีหรือเปล่าไม่รู้ เพราะเราไม่ใช่โภชนาการนะคะ แต่เราจะกินกับหมู กิมจิเนี่ย
เออเลิศ
มีหอมด้วย
อ่ะสวบสิเลิศมาทำหน้าสิอื้อหือไม่เหม็นเขียวเนาะ <laughs> ปรบมือไม่ใช่อะไรนะ <laughs> ลวกคอ
ปรบมือเพราะร้อน
ลวกคอหนึ่งซื่อ
ซื่อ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 
ๆรับบทนางห่อนะคะอะไรมั่งบรรยาย
ไม่รู้ว่าอะไรบ้างตอนนี้คือแบบจะเอาแบบผสมปนเปไปกันให้หมดนะคะ
คิดดีๆนะ
อุ๊ยของเขาดี
เออถ้ามันเลิศจริงผสมแค่ไหนมันก็ต้องเลิศใช่มี
ถูก
เออ
คือหมูนุ่มมากขนาดดิฉันใส่ฟันปลอมยังขาดเลยค่ะทุกคนค่ะเนี่ยห่อเป็นคนห่อไม่สวยอ่ะ
ไม่เป็นไรเข้าปากแล้วมันก็ไปผสมกันอยู่ดีนะอันนี้ไม่ใช่แค่อมมะนาวนะแม่อมส้มโอได้เลย
เมนูพิเศษนะคะจากทางร้านเพราะว่าเรามาดึก
มากเออ
ทุกคน
มันหอมมากแล้วหนึ่ง
ถ้าเกิดว่าไปร้อยเอ็ดแล้วกลับมาจะเลิกปลาร้าไม่ได้ขนาดนี้นะคะ บอกเลย ดู บ้านปิ้งย่างหนึ่งคือกุ้งสะดุ้งนะคะทุกคน ทุกคนดูดีๆมันไม่ได้สุกนะ ข้างในมันจะแบบ
เนื้อมันหวานมากแล้วปลาร้า
มันยังเป็นเจลลี่อยู่อ่ะ
คือดี
ทิ้งปลาร้าไม่ได้ ทิ้งปลาร้าไม่ ตาเป็นประกาย นัวไม่นัวนะคะทุกคนคือดิฉันเอาปลาหมึกที่ ย่างมาใส่ตรงนี้อีกนะจ๊ะ น้ำแตก ตอนเนี้ย คือเหลือแค่เราโต๊ะเดียวทุกคน
อืม
เพราะว่าเรามานี่ก็ เข้ามาในร้านอ่ะคือ3 ทุ่ม
สามทุ่ม
3 ทุ่มนิดๆแหละ
เออสาม
3 ทุ่ม 10เอาแค่มี10อ่ะแล้วทีเนี้ย ตอนเนี้ยคือ4 ทุ่ม 4 ทุ่มกว่าๆ 4 ทุ่ม 41จะ5 ทุ่ม
ค่ะจะ 5 ทุ่มอีก 15
นะคะแต่จริงๆว่าร้านเนี่ยปิดตั้งแต่ตอน4 ทุ่มคือ4 ทุ่มคือเลิก
น้องเดินผ่านไม่ค่ะ
รับลูกค้า ไม่ฝากก็ขายดีร้านนี้ขายดีอยู่แล้ว
เออใช่อร่อยมาก
อร่อยเป็นแฟนคลับตั้งแต่บ้านชาบูจนกระทั่งมาเปิดเป็นบ้านปิ้งย่างนะคะแต่บ้านปิ้งย่างไม่ได้มีแค่เฉพาะปิ้งย่างอย่างเดียวยังมีชาบู support ลูกค้าที่อยู่ฝั่งนู้นมาฝั่งนี้ด้วย
เราเป็น ใช่แล้ว ใช่มีชาบูด้วย ใช่
รายอาหารเยอะกว่าแล้วตรงนี้ตักเอา
เยอะกว่า ตักเอาจากไม่มีคนบริการ
ตรงนี้ตักเอาไม่มีการบริการนะคะ น้ำฟรี คือของทุกอย่างก็คล้ายๆเดิมแต่ว่า มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันเพิ่มขึ้นมา
แล้วไอ้เพิ่มขึ้นมามันก็เลิศด้วยนะ
แต่ในราคาเนี้ยถือว่าดี
ใช่
249 บาทก็ถือว่า
ก็ยัง ก็ยัง
ยังดี
เออ
เนาะ
ใช่
เอางี้วันนี้ตุ๊ดสายแหลกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเพราะว่ามันดึกแล้วแล้วง่วงด้วยคือย่างจนแบบหน้ามาแล้วนะคะไม่สายตาไม่มองกล้องด้วยคือมองจอเมื่อกี้นิสัยเสีย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะขอฝากตุ๊ดสายแหลกอยู่ในง่ามอกง่ามใจ ของทุกๆคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ